กัมพูชาจัดพระราชพิธีเชิญพระโกศพระศพสมเด็จพระนโรดม สีหนุอดีตกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาออกจากพระราชวังในกรุงพนมเปญไปยังพระเมรุมณฑลพิธีแล้วค่ะ กัมพูชาจัดพระราชพิธีเชิญพระโกศพระศพสมเด็จพระนโรดม สีหนุอดีตกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาออกจากพระราชวังไปยังพระเมรุหน้าพระราชวังในกรุงพนมเปญแล้วในวันนี้ซึ่งพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ โดยมีพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดม สีหมุนีสมเด็จพระราชินีนโรดมมุนีนาถสีหนุพระวรราชมารดาทรงร่วมในขบวนเชิญพระศพนอกจากนี้ยังมีนายกรัฐมนตรีฮุนเซนรัฐมนตรีและข้าราชการระดับสูงตามเสด็จด้วยขณะที่สองฟากถนนซึ่งเป็นเส้นทางเคลื่อนพระศพมีพระสกนิกรจำนวนมากสวมใส่ชุดขาวไปรอถวายบังคมพระศพด้วยความอาลัย ส่วนทางการกัมพูชาได้เตรียมการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยกระจายกำลังเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจกว่าหมื่นนายทั่วทั้งกรุงพนมเปญ สมเด็จพระนโรดม สีหนุพระวรราชบิดาเสด็จสวรรคตที่โรงพยาบาลในกรุงปักกิ่งของจีนเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมปีที่แล้วขณะทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษาทั้งนี้ถึงแม้พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปประทับในจีนเนื่องจากปัญหาพระพลานามัยในช่วงบั้นปลายพระชนชีพแต่ยังทรงเป็นที่เคารพรักเทิดทูนของพระสกนิกรชาวกัมพูชามาโดยตลอดเพราะพระองค์คือพระผู้ทรงปลดปล่อยกัมพูชาจากการเป็นชาติอาณานิคมของฝรั่งเศส